ตอนนี้เนี่ยเหล่าบรรดาดาราหลายท่านนะคะ ก็ไปเดินกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณชมพู่อิงฟ้านะคะ ปูไปยานิชาวีนานะคะเบกกี้รีเบคก้านะคะ ล่าสุดค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมของเราก็ไม่ตกเทรนเหมือนกันคุณผู้ชมคะรมวสุดาวรรณนะคะ
อืม
รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ พร้อมด้วยทีมสายซอฟต์พาวเวอร์นะคะ บุกไปเลยค่ะ งานนี้กับเทศกาลหนังเมืองคานครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ที่ฝรั่งเศสค่ะ ไปที่นั่นเพื่อจัดใหญ่จัดเต็มนะคะ ในการเปิดคูหาประเทศไทยในโซน Village International นะคะ ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับชาติใดในโลกเลย งานนี้เขาไปทำไม ไปกับการร่วมมือจับมือกันนะคะ ของ สาม กระทรวง top ๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะคะ พาณิชย์แล้วก็ทักก้านะคะ ร่วมดันแบรนด์ Content Thailand ค่ะ พาผู้ประกอบการไทย สิบสอง บริษัท Go Inter ไปเพื่อที่จะเปิดเวทีเจรจาขายลิขสิทธิ์หนังค่ะกับนักลงทุนจากทั่วโลกงานนี้นะคะ
อืม
ก็จะมีไปนะคะ อย่างเช่นนะคะมี จี ดี เอช นะคะ สหมงคล กันตนา แล้วก็อีกเพียบเลยค่ะ ที่ขนกันไปงานนี้ ไฮไลท์เขาบอกว่าไฮไลท์ของคูหาประชาสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แตกต่างไปด้วยเสน่ห์ไทยแบบจัดเต็มนะคะทั้งสถานที่ท่องเที่ยวสุดปัง
ครับ
มีการแบบนำภาพบรรยากาศกองถ่ายในฝันนะคะ ที่ชวนให้แบบอยากบินมาประเทศไทยแบบพรุ่งนี้เลย เขาเรียกว่าคือเขาจัดแบบบรรยากาศภาพต่างๆนะให้นักลงทุนเนี่ยมาเห็นเลยว่าเฮ้ยประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวหลาย ๆ อย่างนะ ทรัพยากรก็สวยด้วยนะ ยังไม่พอค่ะ ยังมีไทย reception นะคะ เสิร์ฟอาหารไทยสุดครีเอทีฟนะคะ ให้กับผู้ร่วมงานได้ชิมกัน รวมถึงความแซ่บแบบไทยแท้
อืม
ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่ผัดหมี่โคราชยันข้าวเหนียวมะม่วง โอ้โห อันนี้เด็ด เด็ดค่ะ รมวสุดาวรรณนะคะเขาฝากไว้ด้วยนะคะ ว่านี่คือโอกาสสำคัญเลยค่ะ ที่เราจะได้ใช้พลังซอฟต์พาวเวอร์ดันหนังไทยนะคะ ให้ไปยืนเท่ ๆ บนเวทีโลกพร้อมกับสร้างรายได้ แล้วก็ภาพลักษณ์ใหม่ให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการผลิตคอนเทนต์
อืม
ในอาเซียนด้วยนะคะ
ครับคือไปรอบนี้เนี่ยจะได้สองมุม
อืม
มุมหนึ่งเนี่ยก็คือค่ายหนัง
ใช่
เอาหนังเราไปขาย
อ่าใช่
เอาคอนเทนต์เราไปขาย
อ่า เอาพูด เอาค่ายหนังต่าง ๆ ไปด้วยอืม
เออนะฮะอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็คือเอาความเป็นไทยเนี่ยไปขาย
ใช่ แล้วก็บรรยากาศด้วย
ถูกเพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้ค่ายหนังต่างประเทศเขาดูแล้วโอ้ยประเทศไทยเอ้ยรู้จักอยู่แล้วนี่
อืม อืม
ค่ายฮอลลีวูดก็ชอบไปถ่ายทำที่ประเทศไทย่อ่ะเผื่อเขาเนี่ยสนใจเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทย
ใช ค่ะ ใช่ เขาจะได้เห็นหลายมุมนะคะ
เออนะฮะ